โอ้โหพี่เออยู่นี่นี่เองหาตั้งนานแน่
อ้าวไม่มีเสียงตอบรับ ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้อ่ะอ่ะ ไม่ได้ยินเลยเลย ผู้ชายมาแล้ว
หล่อมากเลยผู้ชายมา
ไหนหรอไหนไหนไหน
โอ้โห ดีไฟไหม้เราไม่ได้ยินพอผู้ชายมาเราได้ยินเลย
เอ้าก็ก็ดีออกกำลังกายอยู่เลยไม่ได้ยินไม่ได้ใส่หูฟังด้วย
หายมาตรงนี้เป็นนานสองนานเลยพี่เอ
ไม่นานนะชั่วโมงกว่าเองพี่วิ่งมาแค่ชั่วโมงกว่าเอง
เฮ้ยวิ่งชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่านี่มันนานเกินไปเปล่าพี่เอทำไมไม่เอาแต่พอดีอะ
อย่างนี้พี่อยากลดน้ำหนักก็เลยมาวิ่งแล้วน้ำหนักตอนนี้ลดได้ดังใจเลยนะแต่ว่ามีปัญหาน้ำหนักลดปุ๊บหุ่นฟอร์มได้ดังใจแต่ผิวแตกลายงาเลยอะและนี่ก็เลยมาวิ่งใหม่เผื่อว่าถ้าผอมลงมันอาจจะกระชับขึ้นแล้วผิวรอยแตกอาจจะหายหรือเปล่าไม่รู้ว่า
พี่พี่ใจเย็นๆค่ะผิวแตกลายงาไม่ยากเอายาแนวมาป้ายป้ายหายสนิท
เออแล้วเอาปูนฉาบทับนิดนึงนะเอ๊ะคนนี้ไม่ใช่ตึกแถว
นี่เครียดจริงๆนะคือ
เจ๊ว่าอย่างนี้พี่เอ๊ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอคุณหมอช่วยได้แน่นอนรับรองหายขาด
เออปรึกษาคุณหมอดีกว่านะปล่อยไว้ไม่ดีเนาะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเอแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คือว่าเอลดน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายเยอะมากลดน้ำหนักได้ดังใจเลยค่ะแต่ปรากฏมีปัญหาคือว่าพอน้ำหนักลดเร็วแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีรอยแตกตามตัวค่ะตามต้นแขนต้นขามันเกิดจากอะไรอะคะคุณหมอ
รอยแตกลายเนี่ยเกิดจากการยืดขยายตัวของผิวหนังเนี่ยที่รวดเร็วผิดปกตินะครับอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในวัยรุ่นนะครับการที่ร่างกายเราเจริญเติบโตขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงขณะตั้งครรภ์รวมไปถึงการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งรอยแตกลายเนี่ยเราจะพบบ่อยที่บริเวณหน้าท้องสะโพกแล้วก็ต้นขา
ในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วมันมีวิธีแก้ไขหรือว่าถ้าจะ ถ้าป้องกันก่อนก็ได้ไหมคะอย่างนี้
การป้องกันนะครับเราก็ลดน้ำหนักอย่ารวดเร็วนะครับลดทีละเล็กทีละน้อยนะครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยเป็นค่อยไปใช่ส่วนการรักษานะครับจะมีด้วยกันอยู่หลายวิธีนะครับถ้าเป็นน้อยๆนะครับเราอาจจะใช้ครีมลดรอยแตกลายได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นมากขึ้นมาหน่อยเราอาจจะใช้เลเซอร์ในกลุ่มที่ลบรอยได้รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับเช่นการทำ carboxy เป็นนวัตกรรมที่เราปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้าไปสู่ชั้นใต้ผิวหนังนะครับจะทำให้เลือดมาไหลเวียนบริเวณตรงนั้นมากขึ้นและทำให้เซลลูไลท์นะครับหรือว่าไขมันส่วนเกินเนี่ยสลายไปด้วยฉะนั้นจะได้ทั้งเรื่องไขมันส่วนเกินนะครับได้ทั้งเรื่องของรอยแตกลายทำให้ผิวหนังตรงนั้นกระชับ
อ๋อแต่ว่าทางที่ดีถ้าถ้ามีอะไรก็ปรึกษาคุณหมอดีกว่าจะได้เลือกการรักษาที่ถูกต้องตามแต่ปัญหาของแต่ละคนนะคะโอ้วันนี้สบายใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
ไม่วิ่งเป็นชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ
ไม่วิ่งแล้วทีนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะไม่หักโหมแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้